ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาแต่งต้นคริสต์มาส โอเคแล้วก็มีอุปกรณ์ นี่นะคะ อาหารของเราเราจะใส่ในช่องนี้ ใส่ในช่องนี้เราเล่น แล้วก็นี่เป็นถุงเท้าเพื่อให้แซนต้าเอาของมาใส่นะคะ เชฟใส่ไว้ข้างบน นี่เป็นลูกตุ้ยลูกตุ้น ลูกตุ้งมา นี่เป็นลูกตุ้งสีแดง นี่เป็นลูกตุ้งสีเขียว ให้กับลูกตุ้งสีแดง อันนี้เป็นลูกตุ้งสีฟ้า โอเคเราก็ นี่คือลูกตุ้งสีแดงนะคะ อันที่ แขวนไว้อันเดียวกัน แล้วก็ นี่คริสตัลกีตาร์นี่กีตาร์ทอง หาซื้อยากมากติดอยู่ยังก็เตตัดอยากได้แฟนเก่าเธอไหมเห็นไหมมันมีเสียงจริง นี่ห้อยไปเลย ห้อย ก็กล่องของขวัญ อันนี้ก็จะเป็นของนี่ก็จะเป็นอาหารนะคะใส่ไว้ตรง ช่อง นี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องของขวัญสีเหลืองเมื่อกี้กล่องของขวัญสีเขียว ใส่ไว้ตรงห้องไม้ตรง นี้นะคะ แล้วก็กล่องของขวัญสีเขียวใส่ไว้ตรงช่องนี้ ใส่ทุก โอเค อันนี้ก็จะเป็นกระดิ่ง มี3อัน นี่นะคะ กลิ้ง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 ดิงกลิ้งกลิ้ง ดิงกลิ้งกลิ้งดิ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 งดิง ดิงกลิ้งกลิ้ง ดิงกลิ้งกลิ้งดิงกลิ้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 งดิงกลิ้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 งดิงกลิ้งกลิ้งดิงดิงกลิ้งดิงกลิ้งกลิ้งกลิ้งดิงกลิ้งกลิ้งกลิ้งโอเคเราก็จะแขวนเลยนะ เอา ตรงนี้สวย ข้างหน้าก็จะไว้สวยข้างหลังเราก็จะใส่กล่องไว้เลย ใส่กล่องอาหารไว้เลยแซนต้าจะได้ มาเหนื่อยๆจะได้กินแล้วก็ให้กล่องของขวัญเยอะๆ ข้างหน้าเราเอาออกแบบสวย พ่อเข็มกลัดให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรลูก
แล้วก็กระดิ่งอันสุดท้ายกริ่ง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 โอ้โหหนวกหู
เปิดหน้าต่างเยอะอะลูก
ไม่ได้เปิดนะ นี่เป็นอันนี้ เป็นที่เขาเอาไว้สวดมนต์เอ้ยไม่ใช่ นี่เป็นกล่องของขวัญเหมือนกันกลิ้ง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 เป็นกล่องของขวัญก็ใส่ไว้ตรงนี้
ไม่เราต้องมา
แล้วก็ทำเป็ดเงิน แล้วก็จะใส่ไว้ตรงนี้ ชิปแล้วก็ทำเป็ด เพสตัม ชิป นี่ก็จะเป็นกล่องของขวัญ นี่ ชิปใส่ไว้ตรงนี้ แค่นี้ก็หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ อ้าว น้องเข็มมีคำถามนะคะ อะไรเอ่ยที่น้องเข็มเอาไว้ตรงนี้ A กล่องอาหาร B กล่องที่ซานตาคลอสให้ บ๊ายบาย คราวนี้ลาจริงแล้วนะคะ ไม่ได้ลาสด บาย